ผู้เฒ่าเพิ่นห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มงานกฐิน
ผู้ซิมก็ต้มบ่
ไปหยัง
ไปแล้ว
โอ้ กล้วยเฮา
บ่ต้องมา
ก็ขอขาคนก็มาหลายแล้ว
ลุงเมียบ่
เนี่ยตัวลูกมันยากมันใหม่
ได้ล่ะ
นะสารนะปูมันพุ่นนะ
โอ้ ก็เป็นเจ้าภาพเนาะ
เอาเจ้าภาพมันกันละไป
โอ้ เพิ่นตั้งองค์กฐินแล้วบัดนี้ เสียงตั้งองค์กฐินแล้ว ว่ามันอยู่หนองจานเนาะบัดนี้ เสียงเพิ่นจุดพลุตั้งองค์กฐินครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมาห่อข้าวต้ม
เขาเจ้าเฮ็ดก้อยอยู่ เดี๋ยวจั่งกิน เดี๋ยวเพิ่นนั่นเฮ็ดแนวกินอยู่
ค่ะ
ใส่ข้าวต้มข้าวผัด
เนี่ยคุยจะถามหาไผเป็นหยังวะ
อันนี้ไปทางไหน
โอ้ คือยังเป็นหาด
ไอ้ไหมเด้ ไอ้ไหมบอกว่าเจ้าหาผ้าขาวมันได้ไป
เขาเจ้าก็สิไปอันประชาคม เขาเจ้าก็เลยมาแต่เช้า
เจ้าฟ้าว
เออ ผู้คนเมียก็เมีย คนเมียไป
ห่อข้าวต้มงานกฐินครับพี่น้อง